ถ้าปุถุชนคือคนบ้า บ้าสังขาร พระอรหันต์คือคนปกติที่ไม่บ้าสังขารเหรอครับหลวงตา
ใช่ก็เต็มไปด้วยคนบ้าไงบ้าสังขาร บ้าสังขารคือบ้าความคิดเชื่อความคิดก็เรียกว่าบ้าสังขาร แล้วบ้าอุดมการณ์ก็จะทำอะไรมุ่งมั่นจะทำอะไรก็ทำอยู่ในบ้าอุดมการณ์ก็เต็มไปด้วยคนบ้าไง <laughs> อันไม่ปกติไงถ้าครูบาอาจารย์มันไม่สุดโต่งไม่หย่อนยานแล้วทีนี้มันปกติมันมัชฌิมา ไม่มีเจตนาจะอยู่มัชฌิมามันอยู่ของมันเองใช่ไหม <coughs> มัชฌิมาปฏิปทานี่แหละ <coughs> มันเป็นธรรมชาติไหมล่ะมันเป็นปกติไม่ได้ฝืน <coughs> ใหม่ๆมันก็ต้องฝืนพอทำเป็นนิสัยแล้ว <coughs> มันไม่ฝืนหรอกอดทนก็เหมือนกันคำว่าอดทนแรกๆใหม่ๆแล้วก็ต้องเป็นเราอดทนพอทำซ้ำๆแล้วมันทนของมันเอง มันมันก็เป็นธรรมชาติเป็นปกติเหมือนกันใหม่ๆนี้ก็ต้องอดทนเนี่ยแต่ต่อไปไม่ใช่อดทนเนี่ยมันทนได้ของมันเอง <laughs> ไม่ใช่เราแล้ว มันทนของมันเองแล้วมันก็เป็นไปอัตโนมัติไหมล่ะถ้ามันถึงขั้นอัตโนมัติมันไม่ต้องบงการอ่ะ ถ้ามีตัวแจกแจงบงการก็แสดงว่าสังขารยังมีอยู่สังขารยังซ้อนอยู่ยังสับขาหลอกยังซ้อนเงื่อนอยู่ ยังทำลายจังหวะทุกขณะที่มันเกิดดับมันเบี่ยงเบนเบี่ยงเบนอ่ะมันจะเบี่ยงเบน ความเป็นจริง <coughs> จิตไม่จิตมันไม่มีกำลังมันก็ไปเชื่อการเบี่ยงเบนของสังขารของความคิดเข้าใจไหม มันก็ไม่ปกติมันก็ไม่ธรรมดา ซึ่งให้ธรรมดาปกติ มันต้องอาศัยกำลัง ศีลสมาธิปัญญาจริงไหม